แล้วเนื่องในโอกาสที่วันพฤหัสบดีสีแสดที่กำลังจะมาถึงนี้ มีข่าวหลุดข่าวลือออกมาเยอะมากว่ามีโอกาสสูงมากที่แกเร็ธเบลร่าง Big Time จะมาให้เปิดในวันพฤหัสกูเลยชิงรีวิวก่อนแม่งเลยถ้าแป๊กไม่มาก็อย่ามาด่ากูนะไปด่าคนอื่นเพราะว่ากูก็ฟังมาเหมือนกันไปดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่ามาจริงๆทำไมถึงควรล่าอย่างแรกเลยคือโปรเบลร่างนี้บอกเลยว่าแม่งโคตรครบเครื่องมีความเร็วคล่องแข็งโป๊กแข็งปังแล้วจบสกอร์โคตรคมมี skill พิเศษ phenomenal finishing อีกด้วยซ้ายนี่แม่งยังหนักยังพุ่งยังคมเวลาหลอดม่วงหน้ากรอบนี่แม่งไม่เข้าก็เสาประตูนี่หมดสิทธิ์เซฟถ้าให้พูดถึงข้อเสียนะแม่งก็จะมีอยู่อย่างละนิดๆหน่อยๆคืออย่างแรกคือมาในตำแหน่งปีกแล้วสไตล์เป็น prolific winger เล่นหน้าก็อาจจะ off style หน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใช้งานได้ดี อีกอย่างก็คงจะเป็นเท้าขวาที่มีแค่ high ทำให้ผีเข้าผีออกเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วแต่อารมณ์แต่ก็นั่นแหละสองอย่างนี้ก็เป็นแค่ข้อเสียเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดมันมาจริง ๆ บอกเลยว่าโคตรจัดถ้าใครไม่ได้ประหยัดเรื่องงบเป็นกองหน้าที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่น่ากลัวแต่ที่น่ากลัวกว่าคือไอโคมันจะให้มาในแพ็กกี่ตัวอย่างต่ำๆไม่น่าจะต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ เหมือนแพ็คเดิมส่วนใครมีแผนจะหวดก็ให้ save คลิปนี้ไว้และถ้าหวดมาแล้วอาจจะเจ็บหนักหน่อยแต่ก็ให้อัพสูตรเตี่ยวตามนี้แล้วก็เพิ่ม skill ที่ควรใส่ดังนี้ประมาณนี้สำหรับโปรเบลสายซิ่งบอกเลยว่าแม่งโคตรซิ่งโคตรแสบ